วันนี้เราจะมารักษากวางกันค่ะทุกคน เห็นน้องกวางนอนเจ็บแบบนี้เนี่ยก็สมน้ำหน้า เอ้ยสงสารมันเหมือนกันนะเนี่ย แอบวิ่งไล่กูดีนักค่ะ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันต่อสู้กันยังไง จนเข่ากวางเนี่ยมันหักแบบนี้เลยอะขาก็ดันหักอีก คนลองดูรอยข่วนที่ตัวกวางสิ รอยข่วนใหญ่ขนาดนี้แล้วปีศาจค้างคาวจะตัวใหญ่ขนาดไหนอะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง วันนี้เราจะมารักษากวางไม่ใช่มันจะมากินกวางเว้ยโอ้ดูจากขนของค้างคาวเนี่ยสีชมพูฟุ้งฟิ้งจริงๆค้างคาวเป็นกระเทยแต่ก่อนที่เราจะไปช่วยกวางเนี่ยเราต้องเติมไฟแคมป์ก่อนบ้าหรือเปล่าเล่นมาตั้งนานยังไม่เติมไฟแคมป์เลยมัวแต่ไปดูกวางอยู่นั่นแหละนี่เราเติมไฟก่อนเพื่อเปิด map หา bandage นั่นเองไหนเรามาเยี่ยมน้องสิน้องเป็นยังไงบ้างโหน้องยังนอนเจ็บอยู่เลยทุกคนอุ๊ยเสียงอะไรอะทุกคนเสียงเหมือนหมาหอน
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน 99 คืนในป่าพร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
โอ้โหกูต้องชุบใครก่อนระหว่างเพื่อนกับกวางอุ้ยน้องร้องอุ้ยมันเจ็บอู้ดูมันร้องดิทุกคนอ่ะพอเข้าไปใกล้มันไม่ร้องโอ้โหอย่าไปตอกมันค่ะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราต้องไปเดินหา bandage นะคะเพื่อมาชุบกวางเฮ้ยเราขอแวะถ้ำค้างคาวก่อนดีกว่าโอ้โหตาขาวเชียวขอเดินเข้าไปใกล้ๆหน่อยได้ไหมมันจะปลอดภัยปะวะเนี่ยทุกคนอุ้ยแอบน่ากลัวเดินเข้าไปว้ายมันร้องมันร้องทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูเนี่ยใจเย็นโอ้อีหมาป่านี่ก็กัดอยู่นั่นแหละลองชิมเนื้อหมาป่าไหมลองชิมไหมไม่ใช่ชิมให้มันชิมไม่ใช่ชิมเองอ่ะลองกินดูไม่กิน เอาส่องเข้าไปไม่ได้ด้วยอ่ะลองกินสักคำหนึ่งอย่าร้องอย่าร้องดังอย่ากรี๊ดค่ะโอ้ยไม่กินก็ไม่บอกโอ้ไหนดูซิเดินมาอุ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอ med kit เราเก็บใส่เลยล่ะตรงนี้เรามี1อันแล้วเฮ้ยข้างหลังมีคลินิก2อันทุกคนเลิศรอดแล้วกูรอดแล้วไม่ใช่กวางรอดกูเนี่ยแหละรอดอ่ะเปิดประตูเข้าไปเลยจ้ายังไงอ้าวไหนอะ ไหนอะไม่เห็นมีสักอันเอ้าอยู่ไหนล่ะอยู่ข้างหลังเปล่าข้างหลังมีเปล่าข้างหลังน่าจะมีเนี่ยลองเปิดเซมีผ้าพันแผลโอ้มีพัดลมยังไงโอ้มีผ้าพันแผลอีกอันนึงอุ้ยเรามีผ้าพันแผล2อันเลยเหรอโอ้เดี๋ยวดีเยอะอยู่นะไหนดูคลินิกอีกอันนึงซิว่าจะมีกี่อันโอ้ตอนนี้พี่แป้งชมมีเยอะอยู่เนี่ยสบายแล้วชุบกวางใช้แค่2เองทุกคนนี่เรามีเพิ่มกูได้ใช้กับตัวเองแล้วแหละไม่ใช่กวางแล้วนี่ก็กัดจังเลย อุ้ยเราได้มาเยอะแล้วเราได้มาเยอะเราได้มา6-7อันเลยอะทุกคนสบายแล้วนี่ฉันพร้อมที่จะรักษาเธอแล้วนะแต่ลองกินข้าวดูลองกินไม่กินเจ็บก็กินหน่อยเจ็บก็ลองกินดูเจ็บก็กินได้เหมือนกันเฮ้ยทุกคนมันไม่ยอมกินข้าวว่ะหรือว่าเราจะต้องไปจับเด็กเอามาให้มันกินนี่ไงน้องไดโนเสาร์ลองดูลูกลองไปเป็นเหยื่อของกวางอีกสักรอบหนึ่งน้องบอกโหกูโดนขังขนาดนี้ยังจะให้กูไปเป็นเหยื่อของกวางอีกเหรอแล้วใครก็ช่วยหมาป่าไปแล้วเนี่ยอ่ะพี่แป้งชมลองเปิดประตูอ่ะเปิดได้จริงหมาป่าหายไปไหนหมดกูงงมากพี่แป้งชมมาช่วยเราจ้าน้องไดโนเสาร์เปิดประตูพังเดี๋ยวเราจะหลอกน้องว่าจะพาไปแคมป์แต่จริงๆไม่เราจะพาไปเป็นเหยื่อของกวางเหมือนเดิม <laughs> น้องบอกมาช่วยกูจริงเหรอมาช่วยจริงโกหกที่ไหนลักษณะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่มันจับเธอมาได้เดี๋ยวเราจะพาเธอกลับไปหามันอีกรอบหนึ่งน้องบอกไม่ต้องมาช่วยกูทีหลังอะกลับไปที่เดิมเลยไม่ต้องมาช่วยโอ้โถ นี่ไงกวาง นี่ไง เอาน้องมาให้ลองกินดูสิเหยื่อน่ะ ตัวสีเหลืองๆเหมือนมะม่วงเลย ลูกเราหรือเปล่า ไม่ใช่ เราไปช่วยคนที่2ต่อเลยละกัน โอ้โห น้องหน้าดำเชียเปล่า เราไม่ได้วางเด็กคนที่1ในแคมป์ไง พอคนที่2ปั๊บมันก็จะมืดๆหน่อยเราลองมาสำรวจตอนคืนก่อนละกัน ยังไงจะออกมาไหม อย่ากรี๊ดนะคะ ตกใจนะหูยดูรอยเท้ามันดิทุกคน เฮ้ย มาไงเนี่ยคุณพี่ เดี๋ยวใจเย็นนะคะคุณพี่ขา เราเคยสำรวจค้างคาวอยู่ คุณพี่อย่าขวิดค่ะ คุณพี่ใจเย็นๆนะคะ อย่าเพิ่งขวิดนะคะ คนสำรวจถ้ำค้างคาวอยู่ค่ะ คุณพี่ โอ้โห ใจเย็นนะส่องไฟฉายนะ คุณมีไฟฉายนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าถ่านใกล้หมดแล้ว แต่กูก็ยังมีไฟฉาย กูต้องรอดค่ะ เข็มจีราแต่ต้องรอด อย่า หมาป่าไม่ต้องยุ่ง อย่ากัด อย่ากัด อีนี่ก็จะขวิด อีนู่นก็จะกัด ใจเย็นนะคะ มันใกล้เช้าแล้ว มันใกล้เช้าแล้ว พี่แป้งชมต้องรอด นี่ไง เช้าและฉันรอดค่ะ อยู่ดีก็โผล่มาตกใจหมดไอ้บ้าเนี่ยเรามาช่วยคนที่2ต่อเลยน้องไดโนเสาร์คอยาวนี่ โอ้โห อย่านะคะ อีตัวข้างหลังอย่านะคะ อย่านะคะ อย่านะคะ อย่ากัดกันนะคะ มาเป็นพวงเลยทุกคน โอ้ยคราวนี้กูดูว่าฝูงหมาป่า ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นจ้า โอ้ยใครก็ได้ช่วยฉันที ช่วยด้วย ช่วยด้วย กูว่ามาเป็นภาระ อันนี้กูว่าภาระ กูว่าภาระ กูแตกแน่ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ กูตายจริงคราวเนี้ย โอ้ย เปิดประตูอีกรอบหนึ่งอ่ะกุญแจเป็นไรเนี่ย อ่ะ เปิดประตูนะคะ ส่องไฟด้วยนะคะ เพราะว่ามันมืดเหลือเกิน กูสำรวจก่อน แม่งจะมีใครมาขวิดกูอีกหรือเปล่า ไม่น่ามี ไม่น่าโผล่มาแล้ว มาแล้วจ้า น้องปลาหมึกสีฟ้า พี่แป้งชมมาแล้ว ไปเป็นเหยื่ออีกสักคนหนึ่ง ลองให้มันกินดู เมื่อกี้น้องไดโนมันไม่ยอมกิน นี่ไง โผล่มาอีกแล้ว ดีโผล่มาจริง ดีนะ กูเฝ้าระวังไว้ก่อน กูยังไม่โผล่มาหรอก นี่จ้า เอามาเสิร์ฟอีกหนึ่งชั้น น้องไดโนมันอาจจะไม่อิ่ม อ้าว นั่งร้องไห้ตรงนี้ก็ไม่บอก นี่ไง น้องไดโนเก็บมาก่อน เอามาวางด้วยกัน วางคู่กันจะได้อิ่มทั้งสองคน นี่ไง ไม่ต้องร้องไห้ลูก ลองดูหน้าคนที่จับเธอไป หน้าแบบนี้ใช่ไหม คุณหน้าคุณตา ตายอีกแล้วเหรอ นี่กูต้องชุบกวางหรือกูต้องชุบเพื่อนก่อนเนี่ย ดูเพื่อนในทีมกู ตายเก่ง ตายช่ำ โอ้โห จะตายอยู่นั่นแหละ ตายอีกกี่โมง ฮะ ตายอยู่นั่นเหรอเหวี่ยงมันเลยลูกก๋วยเตี๋ยว นี่แน่ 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 ชุบมันก็ได้เว้ย โอ้โห จงตื่นขึ้นมาค่ะ และตอนนี้นะคะ เราจะต้องไปรักษาเพื่อนรักของเราที่เคยขวิดเราในตอนกลางคืนนั่นแหละ โห กูรักษาตรงไหนก่อนเนี่ย เอาเขาก่อนละกันนะ ดูจะเจ็บสุดเธอ อ่ะ รักษาเขานี่ไง เชื่อมจิตเชื่อมใจ รักษาให้แล้วพันแผลแค่นี้นะ ต่อไปเป็นขานี่ค่ะ อย่าเตะหน้ากัน โอ้โห ตาแทบหลุด อย่าไปยิงมันค่ะ มันยิ่งงงๆอยู่ดูมันตื่นขึ้นมาเนี่ย รอยแผลฉกรรจ์มาก อ่ะ เอาอาหารไปกินนี่ไง เราเตรียมอาหารไว้เธอแล้วอยู่ด้านข้างนะคะ เธอก็ลองกินดู กินได้ไหม ลองกินดู มันกินได้ว่ะทุกคน มันเริ่มฟื้นแล้ว มันเริ่มฟื้นแล้ว อิ่มเปล่า ถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวเอาเด็กให้กินต่อ อุตส่าห์ไปช่วยเด็กมาเยอะแยะ เอามาให้เธอกินนั่นแหละ นี่ ลองชิมดู ไม่ต้องปิดตา อย่าเขิน อย่าเขิน นี่ เด็กคนที่หนึ่งลองชิมดู ไม่ชอบชะนี ไม่เป็นไร เรามีตัวผู้เหมือนกัน นี่ นี่ตัวสีแดง น้องไดโนเสาร์ ลองกินดู อย่าไปยิงมัน อีพวกนี้นี่พกขวดนมมาทำไม ลองกินดู ไม่ต้องร้องไห้ หรือว่ามันจริงๆมันอยากกินสตูวะทุกคน เดี๋ยวลองเอาสตูไปให้นางกินดูซิว่านางจะกินไหม เด็กก็ไม่กิน เอ้ามึงจับมาทำไมไม่กินวะ เอาลองกินสตูดูซดค่ะ ซดน้ำเข้าไปแล้วร้อน อิ่มๆฟินๆ เฮ้ย แสดงว่ามันชอบกินศัตรูมากกว่าเด็กแล้วมันจับเด็กไปทำไมวะทุกคนงงมากอ่ะเลิกงงก่อนเลิกงงแล้วเลิกยิงใส่มันก่อนอ่ะมันเรียกพวกเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะทุกคนใจเย็นนะคะคุณพี่มึงนี่ไม่รู้จักบุญคุณเลยนะอุตส่าห์รักษามันเอาเพื่อนมันมาทำไมนี่แน่นี่แน่ไม่รู้จักบุญคุณคนอีพวกนี้อีกวางกูจะช่วยมึงดีไหมเนี่ยมึงรู้จักบุญคุณไหมเนี่ยอุตส่าห์โอ้โห หิวใจหิวร่างกายให้เอาลุกขึ้นยืนยังไงต่อจะไปไหนเอาดมฟุตฟิตเลยยังไงล่ะ พี่แป้งชมอาบน้ำแล้วนะไม่ได้กินเต่าพี่เหรอไม่น่าใช่มึงดมอะไรดมอะไรวะดมอะไรหรือว่ามันแบบดมกลิ่นแบบว่าเฮ้ยใครเป็นคนทำร้ายกูวะนี่ไงขนเนี่ยอีขนลาบูบูเนี่ยลองดมดูไปแล้วมึงเอาไปไหนแล้วเนี่ยไปโอ้โหมันเจ็บขาจริงป่ะทำไมมึงวิ่งเร็วจังอะเฮ้ยหรือว่ามันจะวิ่งไปที่ถ้ำค้างคาวนั่นไงกูว่าแล้วยังไงดมฟึดฟัดตรงนี้แหละกลิ่นนี้แหละที่มันทำร้ายมึงเลิกมองก่อนไปห่างๆโอ้มันกรี๊ดทุกคนยังไงอย่านะคะอย่าห้าวอย่าห้าวตีนกูเพิ่งรักษามึงไปอย่าป๊าดเปลี่ยนเป็นตาแดงแล้วล่ะมึงคราวนี้มันกรี๊ดใส่อุ้ยอุ้ยมึงอยากเข้าไปออกมาออกมาก่อนยังไงนี่ไงอีค้างคาวตบแน่มึงยังไงนี่ไงมันไม่สู้มันไม่สู้มันไม่สู้ นี่ไงมันสู้จริงมันเอาแล้วโอ้โหนี่ไงสะงอกสะแงกออกมานี่ไงเจ็บตัวเป็นไงล่ะมึงโอ้เป็นไงล่ะไม่เข็ดกูเพิ่งช่วยมึงไปแมปมึงเอาอีกแล้วเหรอโอ้โหไม่เข็ดหลาบนี่ไงโอ้ยในถ้ำค้างคาวมีอะไรไหนค้างคาวมีแต่ขนร่วงมึงสู้กันจะขนร่วงเลยเหรอนี่อยากจะลงน้ำไปด้วยก็ลงไปไม่ได้โหชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนั้นน่ะพี่แป้งชมว่าคืนนี้น่าจะลงได้แหละทุกคนอ่ะเราเปิดกล่องดูได้อะไรโอ้ถุงใจแอน กูอุตส่าห์ช่วยกวางขนาดนี้ให้ถุงใจแอนกูมาตั้งอันหนึ่งภาคภูมิใจมากโอ้โหอะไรอีกอะใครบุกใครบุกเพื่อนรักบุกอีกแล้วเพื่อนรักของเรานี่ไงเตรียมยิงธนูใส่หน้ากูเลยยังไงกวางมึงต้องรู้จักบุญคุณคนและจะต้องมาช่วยเราเราคือพวกเดียวกันนะเว้ยเขาบอกว่านี่ไงนี่ไงมันมาจริงทุกคนมันมาจริงกวางช่วยเราหน่อยควิดมาเลยค่ะข่วนมาเลยค่ะอีนี่นั่นแหละที่เป็นคนทำเราใช่ข่วนมาเลยค่ะตอนแรกนึกว่ามันเป็นพวกเดียวกันเห็นมันชอบมายืนดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆว่ามันอาจจะมาช่วยเราก็ได้มันยืนดูสถานการณ์ไงอะไรอย่างงี้มาเฝ้าเด็กหรือเปล่าว่าไปนะทุกคนเอาเร็วควิดมันค่ะควิดมันค่ะข่วนมันโอ้โหมึงข่วนกูแรงมากมึงข่วนคนป่าเบามากมึงข่วนกูแรงแรงเอาจัดการมันค่ะมันดำน้ำหนีไปแล้วจัดการมันนี่ข่วนมันข่วนมันอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเร็วเร็วโอ้โหกองตูดเลยมึงเลยตัวนึงเหรอข่วนมันค่ะจัดการมันตัวนู้นอีกตัวนู้นอีกเราจะเป็นคนดูสถานการณ์ไงเราเชียร์มวยอย่างมันเลยเรามันเพราะเราเป็นฝั่งเดียวกัน ยังไงยังไงจัดการมันนี่แน่อีพวกคนป่ามึงตุยซาเฮ้อบอกแล้วว่าเราเป็นพวกเดียวกับกวางแล้วไงกูเพิ่งจะจบศึกเมื่อกี้มึงเอาอีกแล้วเหรอโอ้โหแล้วใครเขาเอาช้างมาไว้ในแคมป์เนี่ยกูอยากถามมากเฮ้ยทุกคนมันมาแล้วมาแล้วเอ้า ทำไมมีแพะออกมาวันเดียวกับอีกบหิวอะทุกคนได้เหรอเอามันออกมาพร้อมกันได้เหรอปกติมันไม่ได้ไม่ใช่เหรอแล้วใครเขาลากหมีมามึงลากมาหมดไม่ได้มาแล้วมึงกบหิวกูมาแล้วไงล่ะพวกเดียวกันกูบอกเลยว่าเป็นพวกเดียวกันค่ะวันนี้นี่แน่จัดการมันจัดการข่วนมันเลยค่ะข่วนมัน ใครเขาเอาหมีมาเนี่ยกูอยากจะถามจริงๆโอ๊ยกูต้องหลบใครก่อนระหว่างกบคนป่าช้างหมีกูหลบใครก่อนตอนนี้ข่วนมาเลยค่ะข่วนทีมกูเนี่ยข่วนตี้กูเนี่ยไม่ต้องไปข่วนคนป่าเนี่ยมันขยันลากเอาอะไรมาเนี่ยโอ้กูจะตายไหมเนี่ยโอ้สภาพโอ้กูวุ่นวายมากตอนนี้แคมป์โอ้เอามันจัดการมาเลยค่ะข่วนมันแรงกว่านี้ค่ะข่วนมันแรงกว่านี้ damage มึงน้อยมากมึงจะไปชนะค้างคาวได้ยังไงก่อนแล้วใครเอาแมงป่องมาอีกกูจะบ้ากูรู้ว่าสวนสัตว์ตอนเนี้ยใจเย็นใจเย็นนี่อ่ะหมีไล่กูแล้วนี่ข่วนมันข่วนมันลูกข่วนมัน ยังไงตุยหมดยังตุยไม่ได้ขย่ำมันเลยเก่งมากเอาเลยตัวนึงจัดการมันจัดการมันเลยจ้า อ่าฮะ หมดยังยังไม่หมดเหรอไปไหนอะคุณพี่เอ้าเหลืออีกตัวหนึ่งจัดการมันนี่เราจะไม่ส่องไฟฉายนะคะไม่ส่องก็แย่ละแอบส่องหน่อยเอ้ยมันแสบตาว่ะทุกคนเอ้าแล้วมันเดินเข้าแขนไฟได้แล้วทำไมถึงมันแสบตาไฟฉายวะมึงงงปะเนี่ยกูถามจริง นี่ไงเราเป็นพวกเดียวกับกวางแล้วเอาแล้วกวางยืนเฉยอ้าวจ่าเฉยเลยมึงคราวนี้ไปแล้ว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 ใครเอาหมีมาหมีมันกัดกูเนี่ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยทุกคนแสดงว่าคืนนี้นะค่ะ อะไรอีกกูตกใจเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอย่าคุยกันชิบหายแล้วถ่านไฟฉายหมดมึงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะคุณพี่โอ๊ยโอ๊ยหมาป่ากัดกูอีกใจเย็นนะคะเข็มจีราจะต้องรอดกูขอขึ้นที่สูงก่อนเลยโอ้ยสารแน่นักเดี๋ยวรออีกครั้งคราวมาก่อนมึงเจอแน่อีแพะไม่ใช่แค่กวางหรอกมึงด้วยมึงโดนแน่โดนแน่ มาดิพี่แป้งชมคิดว่าคืนนี้นะคะน่าจะมีค้างคาวออกมาแล้วเราสามารถลงไปในถ้ำได้แล้วคืนนี้มีน้องๆคนไหนรอเล่นปาร์ตี้บ้างลงคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย